วันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กระผมอาตมภาพต้องทำหน้าที่แทนผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์พระครูวิโรจน์กาญจนเขต เจ้าอาวาสวัดอุทยาน ซึ่งหนีไปมูที่ฮ่องกง ด้วยการทำบวงสรวงขออนุญาตจัดงานภาวนาพระคาถาเงินล้านหนึ่งร้อยแปดจบ ความจริงกระผมอาตมภาพขอยกเลิกงานครั้งนี้ แต่ว่าผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์พระครูโรจน์ของเราไม่ยอม ส่งทีมงานมาจัดการงานทุกอย่างเตรียมพร้อมเอาไว้แล้ว ในส่วนที่เหลือก็ปล่อยให้กระผมอาตมภาพ หลวงพ่อนินพระครูวินัยธรธวัชชัยชาคระธรรมโมประธานที่พักสงฆ์อาสมศรีชัยรัตนโคตรจังหวัดสกลนคร และพระครูโก้พระครูสังฆลักษณ์รัศวัฒถิตสีโล ประธานศูนย์ปฏิบัติธรรมสำนักอนันต์บูรพารามจังหวัดชลบุรี รับภาระหน้าที่ในการนำญาติโยมทั้งหลายภาวนาพระคาถาเงินล้านหนึ่งร้อยแปดจบ โดยที่กระผมอาตมภาพนั้นก็มาลาเรียขึ้นสมองเสียตั้งแต่เช้า เนื่องเพราะว่าอากาศเปลี่ยนรุนแรงมากมีฝนตกด้วย หลายท่านบอกว่าเป็นฝนเทียมที่รัฐบาลทำเพื่อลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า กระผมอาตมภาพได้ยินแล้วก็ใคร่หัวตามภาษาอีสาน เนื่องเพราะว่ารัฐบาลมัวแต่ห่วงว่าจะรักษาเก้าอี้ของตนเองอย่างไร ไหนเลยจะมีอารมณ์มาทำฝนเทียมเพื่อที่จะลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า แบบนี้ โดยเฉพาะบรรยากาศที่มืดมัวไปหมดก็คือพายุฝนเกิดจากธรรมชาติ ไม่ใช่ฝนเทียมซึ่งฟ้าใสๆก็ตกลงมาได้ ดังนั้นถ้าหากจะคอมเมนต์อะไรก็กรุณาศึกษาเสียให้ดีก่อน กระผมอาตมภาพเองทำบวงสรวงเสร็จก็แทบจะมองหน้าใครไม่เห็นหูตาลายไปหมดแล้ว จำได้ว่ามีบุคคลผู้คุ้นเคยก็คือหมอเพชร ทันตแพทย์เพชรไพฑูรย์จันชูเชิด จำเสียงได้ ระหว่างที่มาลาเรียขึ้นนี่ไม่ต้องจำหน้าใคร เมื่อเข้าไปจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยและกราบอัฐิของหลวงพ่อศรีพระครูนนทมงคลวิสิทธิ์อดีตเจ้าอาวาสวัดอุทยานแล้ว ก็นำทุกคนสมาทานศีลห้าแล้วก็เข้าสู่การภาวนาพระคาถาเงินล้านหนึ่งร้อยแปดจบ โดยที่กระผมอัตมภาพกราบขอบารมีพระปลุกเสกวัตถุมงคลไปด้วย ปรากฏว่าใช้เวลานานมาก ด้วยความอยากรู้ว่าของอะไรถึงปลุกเสกยากเย็นขนาดนี้ปรากฏว่าเป็นตัวนับจำนวน ซึ่งปกติแล้วในปัจจุบันนี้มีญาติโยมส่วนหนึ่งใช้แทนลูกประคำ เพราะว่าง่ายดี ซึ่งกับผมอาตมาภาพก็เห็นว่าเป็นความมักง่ายที่ทำให้เสื่อมสมรรถภาพไปด้วย เนื่องเพราะว่าการนับลูกประคำนั้นอันดับแรกเลยก็คือ การปฏิบัติในอิริยาบถและสัมปชัญญะในมหาสติปัฏฐานสูตร ก็คือไม่ว่าจะเคลื่อนไหวอย่างไรก็มีสติกำหนดรู้ไปด้วย ลำดับต่อไปก็คือเราภาวนาพระคาถาไปกี่จบก็กำหนดนับลูกประคำไปด้วย จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องใช้สติมากกว่าปกติเพื่อจดจำในจำนวนพระคาถาที่เราภาวนาไปแล้ว และถ้าหากว่าแยกจิตแยกกายทำหน้าที่ได้หลายอย่างก็กำหนดภาพพระไปด้วย หรือว่าขึ้นไปกราบพระบนพระนิพพานอย่างที่กระผมอาตมาภาพทำไปด้วยก็ได้ แต่เมื่อมาใช้เครื่องนับแบบสมัยใหม่ทำให้ไม่จำเป็นที่จะต้องจดจำ ทำให้ขาดสติในการภาวนาไปมาก พูดง่ายๆว่าคุณภาพในการภาวนาลดลงไปมากเหลือเกิน เท่านั้นยังไม่พอหลายคนยังห่วงการไลฟ์สด ห่วงการถ่ายรูป ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายกระผมอัตมภาพหรือว่าเซลฟี่ตัวเองว่ากำลังภาวนาพระคาถาเงินล้าน ซึ่งกระผมอาตมาภาพแม้ว่าจะป่วยจนหูตาลาย แต่ว่าการกำหนดดูกำหนดรู้ผู้คนจำนวนแค่นี้นั้นเป็นเรื่องที่เล็กมาก ดังนั้นเห็นแล้วก็ได้แต่เวทนาสงสารว่าญาติโยมอีกกี่ปีกี่ชาติถึงจะสามารถภาวนาพระคาถาเงินล้านให้เกิดผลอย่างจริงๆจังๆได้ เนื่องเพราะว่าการใช้พระคาถาพระปัจเจกโพธิโปรดสัตว์ก็ดี พระคาถาเงินล้านก็ดี อันดับแรกเลยต้องมีทานเป็นเครื่องรองรับ เนื่องเพราะว่าผลของพระคาถาเงินล้านนั้นมาจากทานเป็นส่วนใหญ่ หลังจากนั้นก็ต้องมีศีลบริสุทธิ์ในระหว่างที่ภาวนาอยู่ เพื่อที่จะเสริมในส่วนของสมาธิให้มั่นคงยิ่งขึ้น แล้วสมาธิยิ่งสูงเท่าไรผลของคาถาก็มีมากเท่านั้น เนื่องเพราะว่าสภาพจิตของเราจะปล่อยวางความอยากรวยลงไปได้ การภาวนาพระคาถาเงินล้านส่วนใหญ่แล้วญาติโยมก็หวังที่จะร่ำรวย แต่คราวนี้การที่ไปตั้งกำลังใจแบบนั้น บรรดาผู้เรียนอภิธรรมเขาใช้คำว่าจิตประกอบไปด้วยโลภะเจตนา ทำให้มาตัดผลที่จะพึงได้ไปเสียหมด เนื่องเพราะว่าผลที่จะได้อย่างแท้จริงนั้นต้องมีกำลังใจที่เป็นกลางๆ ถ้าใช้ภาษาอภิธรรมก็คือเป็นอัพยกฤต แต่คราวนี้เราไปภาวนาเพราะอยากรวย ซ้ำยังวางกำลังใจไม่ถูกอีกด้วย ก็คือไปมุ่งมั่นจะเอาความรวยเป็นใหญ่ ผลที่จะพึงเกิดจึงเกิดน้อยมากหรือว่าไม่เกิดเลย หากแต่ว่าบุคคลใดถ้าหากว่าตอนก่อนจะภาวนาตั้งใจว่าเราทำเพื่อโภคทรัพย์ก็ดี หรือว่าทำเพื่อผลของพระคาถาจะเกิดอย่างไรก็ตาม แล้วตอนภาวนาเราสามารถที่จะลืมความต้องการนั้นได้ ก็จะทำให้ผลของพระคาถานั้นเกิดได้เร็วกว่า เพราะว่าท่านวางกำลังใจได้ถูกต้อง คราวนี้การที่ผลของพระคาถาจะเกิดจากการวางกำลังใจที่ถูกต้อง ก็คือท่านจะต้องทรงสมาธิให้เป็นอัปปนาสมาธิ เมื่อถึงตอนนั้นกำลังของรักโลภโกรธหลงจะโดนสมาธิกดดับลงชั่วคราว สภาพจิตของท่านก็จะผ่องใสจากกิเลส ไม่ได้โลภไม่ได้โกรธไม่ได้หลง ในเมื่อเป็นเช่นนั้นผลของพระคาถาจึงจะเกิดได้ง่าย กระผมอาตมาภาพที่กราบเรียนพระภิกษุสมณเณรของเราก็ดีบอกกล่าวแก่ญาติโยมทั้งหลายก็ตาม ว่าให้ภาวนาพระคาถาเงินล้านในช่วงนี้ให้ได้วันละหนึ่งร้อยแปดจบ ก็เพื่อหวังที่กำลังใจของท่านทั้งหลายจะก้าวเข้าสู่สมาธิในระดับนี้ ถ้าหากว่าท่านสามารถก้าวสู่สมาธิในระดับนี้ก็คือจะมีอุเบกขาในอัปปนาสมาธิ ตั้งแต่ปฐมฌานขึ้นไปจนถึงฌานสี่หรือว่าสมาบัติแปด ถ้าหากว่าไม่มีอุเบกขาท่านไม่สามารถจะเข้าถึงตรงจุดนี้ได้ คำว่าอุเบกขาในที่นี้เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเอกัคคตารมณ์ คืออารมณ์ที่ตั้งมั่นเป็นหนึ่งเดียวอยู่ในสมาธิระดับนั้นๆตั้งแต่ปฐมฌานขึ้นไป ในเมื่อเป็นเช่นนั้นท่านก็จะถึงพร้อมด้วยทานด้วยศีลด้วยภาวนา ก็แปลว่าท่านเป็นผู้ที่มีปัญญาในการปฏิบัติธรรม ก็คือเป็นธรรมานุธรรมปฏิปัติ ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม สามารถที่จะวางกำลังใจเป็นกลางในมัชฌิมาปฏิปทาได้ ก็คือไม่รักไม่โลภไม่โกรธไม่หลง แล้วในขณะเดียวกันถ้าหากว่ามองเห็นทุกข์เห็นโทษของรักโลภโกรธหลงได้อย่างแท้จริงแล้วปล่อยวางได้ นั่นจึงจะเป็นผลที่แท้จริงที่กระผมอาตมาภาพต้องการจากการนำทุกท่านภาวนาพระคาถาเงินล้าน เนื่องเพราะว่าถ้าถึงในระดับนั้นแล้วท่านทั้งหลายก็จะเบื่อหน่ายคลายกำหนัด ถอนจิตของตนออกมาจากการยึดมั่นถือมั่น ก้าวเข้าสู่ความเป็นกลางอย่างแท้จริง ก็คือมีชีวิตอยู่กับโลกแต่ไม่ติดในโลก ขณะเดียวกันสภาพจิตทั้งหมดอยู่กับธรรมแต่ไม่ได้ทิ้งโลก ทุกอย่างทำไปตามภาระตามหน้าที่ของตนเอง ไม่มีกำลังใจปรุงแต่งไปในรักโลภโกรธหลง นี่จึงจะเป็นทางสายกลางอย่างแท้จริงขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทางสายกลางตรงนี้แหละ ที่จะนำท่านทั้งหลายเข้าสู่ความบริสุทธิ์ พ้นจากกองทุกอย่างสิ้นเชิง แต่ถ้าหากว่าท่านทั้งหลายยังทำถึงตรงนี้ไม่ได้ อย่างน้อยๆให้มีอุเบกขาในเบื้องต้น ลืมรักลืมโลภลืมโกรธลืมหลงได้ชั่วคราวก็ยังดี อย่างน้อยๆอานิสงส์ที่จะพึงมีพึงได้ของพระคาถาเงินล้านก็ยังบังเกิดความสะดวกสบายแก่ท่านทั้งหลายในการดำรงชีวิตปัจจุบัน หลังจากเสร็จสรรพจากการภาวนาพระคาถาเงินล้าน และได้รับปัจจัยจากการถวายสังฆทานของญาติโยมทุกท่าน ยอดน่าจะอยู่ที่ เก้าหมื่นสามพันสองร้อยสี่สิบ บาทโดยประมาณ กระผมอาตมาภาพมอบให้กับทางวัดอุทยานร่วมในการสร้างอาคารริมน้ำหลังใหม่ แล้วตนเองก็เตรียมเดินทางไปยังวัดชัยชุมพลชนะสงครามพระอารามหลวงจังหวัดกาญจนบุรี ได้ยินเสียงบุคคลที่คุ้นเคยก็คือหมอหนุ่ม ซึ่งมาขอกราบเพราะว่าไปผ่าตัดเส้นเลือดหัวใจหรือว่าไปทำบอลลูนมาก็ไม่ทราบ น้ำหนักตัวแค่ประมาณร้อยกิโลเท่านั้นทำเอาเส้นเลือดหัวใจตีบตันไปหมด บอกว่าเจ็บจนกระทั่งอยากจะฆ่าตัวตาย ขอกราบหลวงพ่อหน่อยเพราะว่าตอนที่หมอให้ดมยาสลบนั้นหลวงพ่อมานั่งอยู่บนอกก็เลยรอดมาได้ กระผมอาตมาภาพเองปล่อยให้กราบเสร็จตนเองคลายกำลังใจออกมาก็แทบสลบสลาย กว่าจะเดินทางไปถึงวัดชัยชุมพลชนะสงครามแล้วประกอบร่างสวมวิญญาณกลับเข้ามาใหม่ ก็เกือบที่จะสิ้นชีวิตไปแล้ว ได้ทำหน้าที่ของตนเองในการเปิดสอบบาลีสนามหลวงสนามจังหวัดกาญจนบุรีวันที่สอง ซึ่งมีทั้งการสวดมนต์ไหว้พระ การภาวนาเพื่อที่จะอุทิศส่วนกุศลถวายสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรสผู้ให้กำเนิดการสอบบาลีและนักธรรมด้วยข้อเขียน แล้วก็ร่วมกับคณะกรรมการเซ็นเปิดข้อสอบ เสร็จสรรพเรียบร้อยเมื่อบรรดาเจ้าหน้าที่ประจำห้องสอบทำการแจกข้อสอบให้กับผู้เข้าสอบแล้ว กระผมอาตมาภาพก็ขอตัวเดินทางไปพักที่วัดท่ามะขาม ไม่มีเรี่ยวแรงที่จะเดินทางกลับไปวัดอุทยาน ทั้งที่นัดกับไอ้ตัวเล็กเอาไว้ว่าจะไปลงโปรแกรมในแล็ปท็อปหรือว่าโน้ตบุ๊กตัวใหม่ ที่ญาติโยมร่วมใจกันซื้อมาถวาย เนื่องเพราะว่าตัวเก่านั้นเฒ่าชะแรแก่ชรา อายุหกปีเข้าไปแล้ว ซึ่งหลายคนก็บอกว่ากระผมอาตมาภาพใช้ของเหมือนกับเป็นของเสีย ก็คือเป็นของที่ทนเกินกว่าคนปกติเขาใช้กัน แต่ว่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อครูบาอาจารย์ท่านก็คอยบอกคอยกล่าวว่าให้ทำอย่างไร ถึงจะรักษาสิ่งของที่ญาติโยมให้มาให้เกิดคุณค่าได้มากที่สุด สามารถใช้งานได้นานที่สุด เมื่อมีครูบาอาจารย์คอยบอกคอยกล่าวแม้แต่ว่าคาถาจบนี้จะเป็นจบสุดท้ายให้เตรียมนำญาติโยมอุทิศส่วนกุศลได้แล้ว กระผมอาตมาภาพทำตามก็เป็นไปตามนั้นจริงๆ ทั้งที่ตนเองลุกจากที่ภาวนาไปพรมน้ำมนต์ที่วัตถุมงคล พรมน้ำมนต์ให้ญาติโยมในศาลาทั้งชั้นบนชั้นล่าง ไปเข้าห้องน้ำแล้วกลับมาภาวนา ก็ยังคงแม่นเป๊ะเวอร์เหมือนเดิม ยังบอกกับลูกศิษย์ว่าในเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยกับเรื่องความสามารถพิเศษเป็นคนละเรื่องเดียวกัน เนื่องเพราะว่ายิ่งร่างกายป่วยหนักสภาพจิตก็ต้องยิ่งทรงสติระมัดระวังรอบคอบ ยิ่งมีครูบาอาจารย์หรือว่าพรหมเทวดาหรือพระคอยให้การสงเคราะห์อยู่ เรื่องที่จะพลาดหน้าแตกนั้นเป็นไปได้ยากมาก ดังนั้นจึงสามารถที่จะทำเรื่องราวหลายๆอย่างพร้อมกับการภาวนา แล้วยังสามารถจบได้ตรงเวลาเหมือนเดิม สำหรับวันนี้ก็ขอเรียนถวายพระภิกษุสามเณรของเราและบอกกล่าวแก่ญาติโยมแต่เพียงเท่านี้